โอ้โหแต่ละต้นสุดสุดทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่
ดูครับอันนี้อลังการมาก
<laughs>
สวยๆทั้งนั้นเลยรากละลาย
เออ
มานี้มันทำให้รากละลายแบบนี้ได้เลยเหรอครับลุงจั้ม เนี่ยมันละลายอย่างนี้ได้เลยนะเหรอ
มันเกาะมานานแล้วก็เกาะหินอยู่อย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่า20 ปีครับ
ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้สวย สวยมากในสวนเนี่ยนะ
โอ้โห ครับ
สวยมาก มันเป็นไม้ทรงต้นแต่ว่ามันเป็นไม้หลายลำครับครับ
ตอใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ที่เอาขึ้นเนี่ย
นี่ ไม่เกิน 2,000
ไม่เกิน 2,000 นี่คุณโดโด้ก็
นี่
ไม่เกิน 3,000
โอ้นี่ไม่เกิน 3,000 นะครับตะโกหนูสวนลุงจั้ม ดูครับไม้โคน 2,000 โอ้โห
2,000 ทุกต้น
โคน แพมหน้านะโอ้ปลูกยังไง
เนาะนั่นเนาะขายไปเนาะ
ทำไมมันฟูงามอย่างนี้ครับ
ไม่เป็นไรให้เขาเจอลุงอย่างเดียวเดี๋ยวราคาก็ว่ากัน
<laughs> ได้กระถางด้วยเหรอครับเนี่ย 2,000
หมดเลยหมดเลย
ยกเลยยกเลยยกให้เลย
อ๋อนี่ยกให้เลยเนี่ย
ยกไปเลย
โอ้โหแต่ละต้นสุดสุดทั้งนั้นเลย ดูครับอันนี้อลังการมาก
<laughs>
สวยๆทั้งนั้นเลยรากละลาย
เนี่ยถ้ามันเลียวมา เราก็ปล่อยให้มันมาเลย เรา
อ๋อถ้าเลียวมานี่ก็ปล่อยเลย
ใช่ใช่อีนี้ก็พองาม ถ้าเราจะไปตัดมันก็ช้าอีกหน่อยหรือไม่ ดูอีกที ถ้ามันเป็นดินสอเราก็สร้างนี่ใหม่
อ๋ออันนี้ก็เอาใหม่เลย
สร้างเมนใหม่
โอ้ คือ
ตอนนี้มันมีกิ่งก็เล่นไปก่อน
หมานี้มันทำให้รากละลายแบบนี้ได้เลยเหรอครับลุงจั้ม เนี่ยมันละลายอย่างนี้ได้เลยนะ
หมายถึง
รากครับ รากมันละลายติดอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ มันเกาะมานานแล้วก็
คล้ายๆ
ต้นนี้เนี่ยมันเกาะหินอยู่อย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่า20 ปีครับ
ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้ อีนี่ลุงมาตัดใหม่ตัดใหม่เพราะอะไร ไม้เกาะหินเนี่ยคุณจะสร้างยังไงก็แล้วแต่ไม่ให้ไม้มันข่มหิน
ไม่ให้ไม้มันข่มหิน
อันเนี้ย ถ้าคุณทำนี่มาใส่เนี่ย มันก็หมดความสำคัญหิน
ครับ
ไอ้กิ่งเนี้ยมันออกมาแค่นี้พอ เนี่ยมันโชว์หินด้วยไง
ครับผม
เนี่ยโชว์หินด้วย กิ่งสอง อาจจะเอาตรงนี้ก็ได้
อาจจะ
เนี่ยครับ
ถ้าไม่เอาตรงนี้จะเอาตรงไหนครับลุงจั้ม
มันก็น่าจะเป็นกิ่งนี้กิ่งหน้ามันอาจจะเป็นกิ่งนี้กิ่งนี้มันเป็นกิ่งหลัง
อ๋อ โอ้ก็มีแล้วมีหมดแล้ว
เนี่ย มีหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ดัดไง
อ๋อ
ยังไม่ได้ดัด
โอ้ ตัวนี้อยู่กับหินเป็น20 ปีแล้ว
ไม่ต่ำ
ไม่ต่ำโอ้โห
กว่า20 ปี
ถูรากเนาะ นึกว่าเมเปิล รากเมเปิล
รากละลายไหม
รากละลายเลย อันนี้ก็อีกกี่ปีครับน่าจะจบลุงจั้ม
ประมาณ2 ปี
2 ปี
2 ปีเนี่ยเห็นรูปเห็นร่าง
อ๋อ
เห็นรูปเห็นร่าง
โอ้อันนี้ก็อยู่ในกระถางขุนใช่ไหมครับนี่
กระถางขุน
โอ้โห
<laughs>
เยอะนะครับแต่ละต้น
ต้นนี้ยังไม่ได้ดัดนะ
ต้นนี้ยังไม่ดัด
ต้นนี้สวย สวยมากในสวนเนี่ยนะ
โอ้โห ครับ
สวยมาก
เขาเรียก
เพราะว่าทรง มันเป็นไม้ทรงต้นแต่ว่ามันเป็นไม้หลายลำไม้หลายลำแล้วพอมันขึ้นมามันอ่อนช้อยเลยคุณเห็นไหม
ไม้หลายลำ ครับ
มันอ่อนช้อย ยังไม่ได้เข้าลวดเลยนะ
นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นกระถางมาเดี๋
อ๋อถ้าเข้าลวดแล้วมันก็จะเป็น5 ช่อ
ยวพอเด็ดใบทีเนี้ยเข้าลวดได้เลย มันถึงจะสวยอีตอนนี้มัน
อ๋อ
เก่งๆกลางๆมองไม่สวย
ยังขุนอยู่ยังขุนอยู่
ขุนอยู่
แต่โครงสร้างมันสวย
โอ้โหสวยจริงครับดำดีมากเลย โอ้แล้ว มันจะเป็นต้นใหญ่ครับลุงจั้มแล้วก็โดนตัดอย่างนี้เหรอ
ครับครับครับ ครับ
ตะโก
ตะโก
ตัวนี้ก็มีเจ้าของอยู่แล้ว
อันนี้ของคนสงขลา
อ๋อ ทางใต้ครับ
ทางใต้
นี่ทางใต้ โอ้
นี่
เนี่ยอะไรครับนี่ นี่ก็หมาก
หมาก มั่งคั่งแล้วนี่แหละ
มั่งคั่ง ดูละลากเลย
เออ
โอ้โห เนี่ยแล้วกิ่งก็ชัดเจนมากเลย
อ่าอ่า
ดูออกหมดเลยเนาะ
อ่า
การวางกิ่งแต่มันจะสำคัญตรง ทำกิ่งย่อยนะครับลุงจั้ม
ใช่ใช่นี่เห็นไหมกิ่งย่อยหนึ่งย่อยสองนี่อีนี่เมนเริ่มลงละ
อ๋อเมียนดึงลงแล้ว
ลงพอลงมาปุ๊บมันก็มีกิ่งอีกกิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าจบเลย
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันอีนี่คอยใหญ่เดียวไม่ไปแตะมันรู้สึกมันยังไม่ค่อยจะใหญ่ให้
อ๋อ โอ้ยหมากสวยๆเต็มไปหมดเลย
อ่า อ่า
โอ้โนน
นี่ คุณโดโดอีนี่ไม้ ทางนี้รู้สึกจะเป็นไม้ลุงหมดโอ้อยู่ในดินอีกเป็นร้อยนะ
โอ้ โซนไม้ของลุงจั้มเองแล้ว
ครับครับครับ
โซนนี้ ไม้โครงสร้างครับลุงจั้ม
เดี๋ยวพอเริ่มหน้าหนาวเดี๋ยวจะรื้อแล้วปลูกใหม่
หรือยังไงครับหรือออกเลยเหรอครับ
รื้อออกแล้วก็มาตั้งใหม่ รากแล้วตัดรากอีกทีแล้วพอรากออกมาอีกทีมันจะถึงกกใหญ่ไปเรียวเหมือนลำต้นมัน
อ๋อคือจะทดรากอีกรอบ
ทดรากอีกรอบหนึ่ง
โอ้แพมหน้าอันนี้หลักร้อยต้นนะครับนี่
ประมาณ
ดู คนไม่มีก็ไม่มีนะดูลุงจั้มตัดโยนลงบ่อเต็มไปหมด
<laughs> เราตัดไม้เราเผื่อไว้ก่อน
อันนี้คือตัด
ถ้าเราไปตัดเลยมันอาจจะตาย ไป
หมายถึงว่าตัด
เผื่อไว้พอมันรู้ตัวเราตัดอีกทีเนี่ยไม่ตายแล้ว
เผื่อไว้ อ๋อให้มันเตือนมันก่อน
ใช่ใช่
โอ้ อันนี้ข้างล่างก็มีโคนแล้วครับลุงจั้ม
มี รองรับดี
อ๋อคือทำ
รากเลิกสวย
มีรองไว้แล้วรอง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
พวกนี้ก็ทำไว้หมดเลย
ครับหมดเลยครับหมดเลย
โอ้โหอันนี้ลุงจั้มแบ่งสมาชิกไหมครับเนี่ยเผื่อใครสนใจเนี่ย
หมดเลย
อ๋อนี่แบ่ง
แบ่งครับแบ่ง
แบ่ง
นี่เนี่ยโซนเนี้ยโซนแบ่งลุงโด
ลุงอายุมากแล้วครับแบ่ง
อ๋อ
นึง
นั่นแหละ
ไม่เกิน 2,000 เต็มที่
เนี่ยนะครับ
ไม่เกิน
รากทำไว้แล้ว
เออเออ
ดูไซส์ใหญ่ๆนะครับมาดู
เออ
เนี่ยไอ้พวกเอาขึ้นแล้วก็มีเหรอครับลุงจั้มหรือว่าไม่ใช่
ไหนครับ
นี่ไงที่เอาขึ้นเนี่ย
นี่ครับ
เนี่ยที่เอาขึ้นเนี่ย
นี่ครับ
ครับครับครับ
เนี่ย
ตอใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ที่เอาขึ้นเนี่ย
นี่ ไม่เกิน 2,000
ไม่เกิน 2,000
นี่ก็อยู่อุ้ยคุ้มมากเลยนะ
ประมาณ 2,000 นะ
ครับประมาณ 2,000 เนี่ย
2,000
นี่ก็ประมาณ 2,000 ครับมีเยอะ
มาเจอครูจ้ำผมว่าน่าจะลดได้อีก
ลุงจั้มไอ้ธรรมทาน
ธรรมทานจริงๆอย่างว่าเมื่อก่อนนะยกติดรถไปแล้วเนี่ย
โอ้โหดูนี่ครับไซส์แพมหน้าใหญ่ๆรากก็ทำไว้แล้ว
นี่เนี่ยยัง
โอ้
ไม่ได้ทำ
อ๋ออย่างนี้ก็ปล่อยฟูไว้
พวกนี้คล้ายๆไม้รากยงหน่อยๆ
ครับ
ไม้รากยงเนี่ย
อ๋อ ก็คือพวกรุ่นเดียวกันนี่แหละ
รุ่นเดียวกันแต่ว่า อีนี่ขุดมาก่อน
อ๋อขุดมาก่อน นี่พวกนี้ก็ขายนะครับมีเป็นร้อยมีเป็นร้อยต้นเลยนะ
มี
ใครสนใจมาวัตถุดิบดีๆเนี่ยมาเอาได้เลยครับเนี่ย
<laughs>
นู่นตะโกนหนูนู่น
ใช่ใช่
ต้นละ 2,000
แถบ
นี่คุณโดโด้ก็ไม่เกิน
นี่
3,000 ต้นหนึ่ง
พวกนี้เหรอครับ ทั้งชุดเลยนะ
ทั้งชุดเลย
ยกไปเนี่ย
ไม่เกิน 3,000 นี่เอาไปตอนกิ่งขาย
เอาแล้วแต่
ตอนกิ่งขายกิ่งละ100ก็ได้เกินแล้วนะ
แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอ
โอ้ใส่กระถางไว้อย่างนี้เลย
ยกไปเลย
โอ้นี่ไม่เกิน 3,000 นะครับตะโกหนูสวนลุงจั้ม โอ้โคนใหญ่ๆนะใหญ่อยู่ โกหนูแท้
แท้แท้เลยครับ
แท้เลย
ใบมะขามทั้งนั้น
ใบมะขาม นี่ครับตะโกหนูมีหลายต้นนะ นี่ครับ นี่โอ้แล้วแพมหน้าพวกนี้นะครับลุงจั้ม
อันนี้เนี่ยขายหมดขายหมด
อันนี้ขายหมดเลยนะ
ใช่โซนนี้ทั้งโซนเลยเนี่ย
อ๋อไอ้พวกขุดไว้ให้แล้วก็มี
นี่
นี่ครับ
2,000 ทุกต้น <laughs>
2,000 ทุกต้น ดูครับไม้คน 2,000 โอ้โห
2,000 ทุกต้น
คน แพมหน้านะโอ้ปลูกยังไง
เนาะนั่นเนาะขายไว้เนาะ
ทำไมมันฟูงามอย่างนี้ครับ
ไม่เป็นไรให้ก็เจอลุงอย่างเดียวเดี๋ยวราคาก็ว่ากัน
<laughs> อันนี้คือมัน
ขายอย่างเดียว
ลุงจั้มใช้ดินอะไรปลูกครับทำไมมันฟูงามอย่างนี้นี่
ครับผมเดี๋ยวไปดูที่ลุงเขาหมักดิน
อ๋อเดี๋ยวไปขอ
เดี๋ยวเห็นที่หมักดินลุงเขามี
เดี๋ยวจะให้ลุงจั้มแนะนำสูตรดินด้วย
ได้เดี๋ยวไปดูมี
นี่ครับแพมหน้าอยู่นี่น่าจะ หลายสิบต้น
ใช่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 
กว่า
โอ้เยอะนะ
40-50 ไปเนี่ย
อันนี้คือขุดไว้แล้ว
ใช่
ใช่พร้อม
ขุด
นี่
ยก
เลย
2,000
ใช่พร้อม
ได้กระถางด้วยเหรอครับนี่ 2,000
หมดเลยหมดเลย
ยกเลย ยกให้เลย
อ๋อนี่ยกให้เลยเนี่ย
ยกไปเลย
ชุดบนไปเลย
โอ้ใหญ่ๆนะ โอ้ชุดแพมหน้าลุงจั้มเยอะมากเลย
ใช่แต่ไม้มันยังไม่ได้ทำไงไม้มันขึ้นมา ไม้ขึ้นจากดินขึ้นกระถาง
นี่
โอ้
คุณโดโด้ต้นไกลยังไม่ได้ขุดอีกสันรากสวยๆแล้วมีเป็น10 ต้นเลยเนี่ย ยังไม่ได้ขุด
ต้นไกลเหรอครับลุงจั้ม
เนี่ยต้นไกลอะครับ
มี
นี่ยังไม่ได้ขึ้นรอง
อุ้ยนี่แพมหน้าโอ้แพมหน้าอยู่ทั่วเลย
เนี่ยไปมากเยอะ
เนี่ยครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาวางอย่างนี้
อ๋อนี่ต้นไกล
ไกล
ไกลโอ้สันรากสวยๆเลยนะเนี่ย พวกนี้ก็แบ่งเลยครับ
แบง
แบ่ง
โอ้เดี๋ยวไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ลุงจั้ม ยังไงครับนี่
กับ
ประมาณ
2,000
2,000 โอ้
ราคาเนี่ย
ใหญ่มากเลยนะแล้วก็รากทำไว้ดีมากเลยเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยนะครับ
เออ นนอีกสองต้นนะคุณโดโดนั่นน่ะ
อ๋อนี่ยาวมานี่เลย ดูต้นนี้สิครับ ต้นนี้ก็ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ครับ
รากสวยๆเลยอ่ะ นี่ครับ
ใหญ่
ใหญ่ๆนะ2,000 มายกไปเลย
<laughs>
โอ้เยอะ นี่ครับ ก็ยี่ห้อลุงจั้มก็ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยใครมาถึงสวนอาจจะมีของแถมติดมือไปอีก
น่าจะเป็นรูปนั้น
อ่าอ่า อ่า
ก็
เดี๋ยวไปดูที่หมักดินก็ได้ลูกมา เนี่ย ลุงก็จะหมักไว้ใบกำปู
บักให้มันย่อยก่อน
เนี่ยคือย่อยแล้วเดี๋ยวก็
เมื่อก่อนพูนเต็มเลยยุบไป
ขึ้นไปไหมขึ้นไปไหม
มันยุบ